ละ เฮาก็สิได้เฮ็ดอยู่กินแหละครับปลาที่เฮาหาไว้ล่ะครับนี่ เอา
เฮาสินึ่งเนาะพ่อใหญ่มื้อนี้เนาะ
มื้อนี้เฮาสินึ่งปลากินข้าวกินน้ำซะเกินเพราะว่าบั้งไฟเฮาก็ได้มาเด้อครับกินข้าวกินน้ำแล้วเฮาสิไปไปแห่
นึ่งปลา เอาพ่อใหญ่เอ้ยหนามา
หัวโพดมาอีกแล้ว ปลากระดำ
อยู่กูนี่ล่ะกินของเขาแม่ สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนจ้า
สวัสดีครับนี่ละ เฮาก็สิได้เฮ็ดอยู่กินแหละครับปลาที่เฮาหาไว้ล่ะครับนี่
ปลาใส่ด่างจ้าพี่น้อง
ปลาเฮาติดด่าง ผมอยาก ไปใส่คือหยังนี่แหละผมย่านปลาดู ปลาดูหลายคักโพดขาดมุนมืด เอา
เฮาสินึ่งเนาะพ่อใหญ่มื้อนี้เนาะ
มื้อนี้เฮาสินึ่งปลากินข้าวกินน้ำซะเกินเพราะว่า
นึ่งปลา ตำแจ่ว
บั้งไฟเฮาก็ได้มาเด้อครับกินข้าวกินน้ำแล้วเฮาสิไปไปแห่ จังสิไปถวยไปท้ายเพิ่นมึงจะบาดเลย
จ้ะ โอ้เอามาพี่แล้ว
เออเอามาพี่แล้ว ของลูก
ของไอ้
สาวใหญ่กับลูกสาวน้อย
แน่นก็ของไอ้บุ๋มจ้ะบั้งไฟ บั้งละพันสามร้อยจ้ะพี่น้อง บั้งละพันสามร้อยแต่ว่าสร้างได้บุเพิ่นบ่ได้ถามเพิ่น
ตามโมเคยเอาละ
จ้ะ พ่อใหญ่มาแบกขึ้นก็นะ พี่น้อง
แบกสองบังเลย
แบกได้บ่ล่ะหนักก็ดอก
ประมาณมีสองบา
หนักเด้อพ่อใหญ่
ไฟปกติแล้วเขาเจ้าสิสั้นเด้
เออ
เขาเจ้าสิสั้นไว้
โอ้แบกขึ้นลักษณะนี้
อืม
โอ้หนักบ่ล่ะขึ้นบ่ล่ะพ่อใหญ่
เจิด
โอ้ เอา หนึ่งสองสาม โอ้พุ่นน่ะพี่น้อง บั้งไฟใหญ่
เด้อครับพี่น้องเอา
มื้อนี้บุญกู้จ้าพี่น้องก็เลยสิพากัน
กู
กินข้าวกินน้ำเนาะเฮ็ดแนวอยู่แนวกินกินข้าวกินน้ำแล้วก็สิลงไปแห่ไปจูดจ้ะ
ไปที่ อันที่เขาไปบาไปบนเพิ่นไว้นั่นล่ะครับ
จ้า
วันนี้ก็เขาก็สิเอาไปแห่ไปหยังเขาจะได้ เอฟ ซี เขาสุผู้สุคนว่าลูกเต้าเขาสุผู้สุคน ได้มีความสุขความเจริญ
เออ
หรือว่าได้เบิ่งรวมกันหมดทุกผู้ทุกคนเด้อครับ นี่คือบั้งไฟ
สิ่ง สิ่งบ่ดีความเจ็บความปวดก็ให้หายไปนำบั้งไฟเนาะพ่อใหญ่ขึ้นฟ้าไปเลย
งานครับ นี่คือเป็น สองนิ้ว สองอยู่คักเด้อครับนี่เสียงขึ้นนี่ห้วยเหลียวก็เห็นหมดนี่ครับนี่ขึ้นบักแข้งหมดนี่นี่
จ้ะอ่ะไปเอ้ยหนามากันนะ อืมพี่น้อง
นี่ครับ
ไปไปไป
นะวันนี้เขาก็สิเฮ็ด แล้วอยู่ในกินเบิ่นอ่ำมาปกติแล้วหนึ่งปลาเนี่ยเขาเจ้าสิเฮ็ดเค็มไว้ก่อนดิ
บ่เค็มดอกไปไงเฮาโอ้
เพราะว่ามันซึมตัว มันสิซึมลงล่าง นี่คือ สมุทรสาคร เอ๊ะปลาขาวไทยเป็นแต่คมดีแต่ว่า อ่ะ มันนี่มีหอดหมอลำนะครับมันนี่หมอลำมีหยังบุซื้อวางได้บุ เฮาฟ้าเฮ้ยหยังนี่ล่ะ
อิหยังก็ได้ยินเพิ่นว่าอิหยังก็เดาฟ้าปีนมาเพิ่นว่า
โอ้ หมอลำก็ได้ อ่ะนักแจกกันมาคือเก่าเด้อครับ เดาฟ้าปิ่นมานี่แม่ซื้อไหม เอาจังไดก็แล้วแต่เพิ่นดอก เพิ่นพาว่าได้เฮาก็ว่าไปนำล่ะ นี่คือน้องโชคมาอีกแล้ว
อืมโอ้ปลาไทยตัวใหญ่แต่แซ่บเนาะพ่อใหญ่
ย่านเสียบมือเสียว ยังใส่บุ
เสียหลายเอ้าคนบ่ได้ติพ่อใหญ่มือ
ย่านเสียบว่ามือลวกผมก็เศร้าไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาถุงมือมา
โอ้จะเสียบแล้ววะ เอาเอาเข้ากันดีๆแล้วเข้ากันดีๆ ตะกี้อยู่ก็ละมองระเดียนอยู่ดอก อืม <coughs> สายไทยไงพี่น้องปลาตาดำมูนี่ เฮ้ยเสียงยังอีกเนาะบาดนี่
อืมไข่ออกก่อน พ่อใหญ่บักเขือลงก่อนเด้อผักจั่งเราจั่งเอาใส่ทีหลัง
ไข่หงส์ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว นี่คือการหนึ่ง
เป็นไงแม่มุ้ย
สุกแล้วค่ะ
สุกแล้ว
สุกแล้ว
อืมพี่น้อง สุกแล้วจ้า อ่ะพี่น้องบัดนี้แนวกินก็แล้วเรียบร้อยจ้าบัดนี้พอ
เอาน้ำมาให้เจ้าบาท
ครับพี่น้อง
เอาติ๊กน้ำมาเลย
พอสุกกับแม่มุ้ยก็ได้มากินข้าวน้ำจ้า
สวัสดีค่ะล่ะ
นี่เบิ้งแม่ มือเพิ่นสิเต้นคาลิโซ่ให้เบิ่งเด้อครับมื้อนี้
อืมแก้ว จางบ่
หิวน้ำขนาดเลยตื่นยามเช้า
เขาเข้าไปใส่ก่อนป่าเรื่องถามว่าของเขา
ไม่อืม
โอ้ยแม่อะไรยังมันเยอะกินอะไรเด้นี่
โอ้เสียบ ไปเอาต่อเนาะมาใส่ต่อมาเนี่ยเอื้อนพี่น้องกินข้าวกินน้ำกัน
โอ้พุ่นน่ะบั้งไฟขึ้นแล้ว
ไปแล้ว
ไม่ได้ช่วยเขาก็จูด
เพิ่นให้เพิ่นลง
ว่า
อันน้าไปไหมติ
ว่าถอนถอน
คันละสิบบาท แม่นวะ
อืมเขา
วานแม่น
บ่แม่นดอกเพิ่นก็นั่น
เจ้าเหมาให้ได้จ้ะ
โอ
ซื่อๆนี่ล่ะ
้
อันนี้พ่อ
แต่ว่าของเขาเสียงดังคำรามกูนี่ดิ
โอ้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 
มา
ปึงออกกันน่ะปึงเอ้ยโอ้ย
นั่นตัวพ่อ
ตอนจัง
เขาเห็ด อบตเขาก็จะเหมาให้ได้ตอนนั้นไม่ว่าให้ดอก มาพันเดียวก็เอาเหรอไปไป
ปึง
ไว้ลงทุนพ่อบาท ให้ปึ้ง
ยับออกกันน่ะลูก
อ้าวลุงของเขา
เห็นปะ
ยับออกก่อน
อืม
โอ้ยแต่มันบ่ติงให้ข่อยจักเม็ดเลย
เขาให้เท่าไรเก่าลูก
เจ๊จะนั่งเลย
หน้าข่อยเก่าดิ
บ่ข่อยสิเอากล้องตั้งนี่ซั่นเด้
แม่นปะ อยู่ซื้อก็ได้เงินเลยแม่นว่ากัน
โอ้คนดึงเดี๋ยวมาออกเขาได้ยังมานั่งพี่
บ่ได้ว่านปุ๋ยคือเขาไหม
เพื่อนเตียวนี่
เออ
โอ
มันนอ้นมันมาติ่งไหม
ย
บ่ติงเลย
แม่นให้พันสองพันกว่าเขานี่
กินเขาไปน้องกินหลายหลายเฝ้ากินเฝ้าเรียนไปหากินน้ำเขาอีก ให้ทำกันที่นี่
อ่าโอ้
อืม
มาเด้อครับทีนี้นี่สุดใจมามาต้นต้นเอ็มสุปูทุกคนนั่นละยัดเอ้ยมา
น่าสนใจเอ้ย มาบุญกู
ก็จะนำกันเด้อเพื่อนเด้อ
มาบุญกู
มาบุญกูกันมาเนี่ยท่านอยู่หรอก
บุ๋มไม่บุ๋มมีหลากินข้าวได้ลูกเอ้ยมานี่
เออสุดใจเออสุดใจ
มีหลาเห็นของไป
ขึ้นเกียงมาลงละเอียดนี่
สาวใหญ่กับลูกสาวน้อยบังไฟผู้ละบังผู้ใดสิขึ้นสูงกว่ากันมานี่เอา มาพี่น้องเขาก็ รวมบุญรวมกุศลนำกันทุกผู้ทุกคนเด้อครับไปเบิ่ง
เป็นไทย
กันปีหนึ่งก็จังได้ให้เบิ่งทีหนึ่งหรอกครับพี่น้อง ถ้าน้องจูดบ่ไปน้ำบ่เที่ยวไปตก ใส่กองพื้นกองไฟเนื้อหญ้าเพิ่นเพิ่นก็สิจับเฮาอีกเด้บาด นี่ก็คือว่าเพิ่นขออนุญาตแล้วบ่เป็นหยัง
อืมไปเอาไปทำงานก่อนนะ
ไปแดนไปเห็นอย่างมันละ
เบิ่งเนี่ยตัวปลาแม่พี่น้อง
ต่อต่อมากับไปเด้อ
เสียใครว่าเออเห็นสิ
คักแต่ว่าผู้ใดคือคั่วได้งามแต่ว่า
ในแก้ว
เนี่ยทองคั่วได้งามงาม
เนาะ
นั่ง
เสียบ
เป็นไงแม่นี่เข้ม
แซ่บบ้างเขา แสบแสบแสบพอพอดีแสบพอดี
แซ่บบ่
พี่ชายก็เป็นบ้ามานี่แล้วว่า ไปตึกแหบ่เฮาบ่นะว้ายบุญปู่ก็ดอสิมาตึกแหนี่เนาะซั่นดอก
ปีกายเขาไปล้อมหนังเลย แม่นบ่วะมันกูว่าเขาล้อมมันไหม
บ่บัว
เยี่ยมไหม เนี่ยมันมีเบิ่งมัน
อืมไปรวมต้นเลย
มันหน้าไปแจกเขาอยู่หันเนี่ย
บุกจูลงไปต้นน่ะ
บุญหกเนาะ
จูลงไป
โอเค
อืม
ว่ามึงกูเนาะ
เด้อน้องจ๋า
แข็งเยอะแข็งเยอะ
กอบไปกอบเขาจะน้ำเด้อพระเวทพระเวท
โอ้ยจะมันนั่งกูเด้
ไม่ ผมบ่อยากอายคนผมไปใส่ดังเรียกว่าสิยามดังขึ้นมาปีนขายกับหันนี่ดิ คนหลายโพด
แม่
ไม่ต้องปิ้งหรอกว่า
หืม
ถังแจ
ขายสดๆเลยเหรอ
ใส่ถุงใส่ตังพร้อมขึ้นมาขายหันด้วย
นี่จะก้อยให้กินเลย
เอาขึ้นมาขายหันเลย
<laughs>
หมดดอกนั่นมันมันปิ้งมาทันดอกแต่ว่าเอาขึ้นสดมาขายมาขายแล้วก็หนึ่งสี่ดีแตปลาสดสดเนาะ
ผมว่าผมว่าผมจะได้ขายดีกว่าหมู่หั่นดิ
แม่
อ่ะสดไปขายไปสุกเพิ่นสิปิ้งอยู่ ซื้อแก้มเหล้ามา เนาะเอาปิ้ง
เอาก็มีมดแดงพร้อมมีเขียงพร้อม
เอาขึ้นมาปิ้งมาปิ้งผู้ปิ้งกับปิ้งทั้งฟังได้ผู้หากับหาทั้งหลังเนาะ
เออ
บ่เปียกเป็นหลายคน
บ่ได้หรอกบ่ได้หรอกขาขาวหลาย ยามมาปวดปลาก็สิไปนั่งเบิ่งนุ่งสินกระโปรงสั้นๆนึงเนาะ มันก็หลุดมือหมดนั่นแหล้วปลาไหม แต่ว่ามีพญาเด้อครับพญา พญาเพิ่นอยู่หนองนั่น ถ้าปลาเขานี่ว่ามันน้อยกว่าดิ
เอา
มันมีอยู่แล้วตัวนี้เนี่ย
เขาค่อยถือหยังคือดำ
เนี่ย
ว่ามันสภาพน้ำเฉพาะ
เขาค่อยมา
จักมันสภาพมันหยังดอก
เขาว่าหอยว่ามีดิ
มือขอดำจ้ะ
เอาบ่อยู่นบ่
แต่ว่า คือดังผมนี่ ซ้ำมันกับ กล้วยพาวะ
มื้อนั้นถือสองเส้น
<laughs>
ว่ามันอยู่ลางไหม
เออ
อืม
ว่ามันเบียบอยู่ลางมันบ่ยอมแต่มันเตามันต้องขึ้น มันว่าเท่ายานเป็นสภาพน้ำนี่ทุกคน บ่แม่นน้อยๆเด้อนะ
บ่ ว่ามันปลาไงไผปลอมบ่
มึง
อืม
เอาแนวตักมากำลังเดี๋ยวแนวตัก มาตัวขาเราเตาไง
มา
สองเที่ย
ทำเขาหัวเขาดังปุ๊บนึงว่ามันบ่แม่นแล้วเนี่ยเสียงเจ๊ดิ
ขึ้นก็ได้ฝันอยู่ว่าลัน
ขับรถ
เนี่ย
เห็นเจ้า
ไปยัง ขึ้นเนาะ
แล้วจะเสร็จแล้วที่ไหน
ที่แรกเราก่อนมีกล้วย
เจ้าเจ้าเจ้า
เออ
ดำๆ
ร้อยมาก
เออ
ที่มาใกล้ๆ
แลนลัด
เออ
แต่ว่าอย่าไปเอามาอย่าไปเอามัน
เตามันหลบว่าได้ได้บัด
โอ
ว่า
เออ้
ยใครตัว
เอาเอาจนได้อุ้มมา
คือ
ยายปึงแล้วเบิ่งให้อยู่
กลางสองกระดอง
เอาไง
เขาเห็นยังไงปล่อยปล่อยป่ะ
แตกไง
อืม
โอ้
เรา
เออเขาว่านะ
ใครตนเนี่ยมา
เหรอ
ไปบนกู้เลยเพราะว่าต้องไปหรอก งาน
เออ
อืม
สองแรงบ่เอาวัง
อ่าเจ้ามาแก้วคุยก็ดอมา
เจ้า เนาะ
ยังไปจำยิบยำยำกูดอกกระเดียด
กลางแล้วพ่อใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลางอยู่เขา
ย่านเพชรอะ
เออ
น้องสิปลาแดกแล้วว่าตอนปลาแดก
ย่านเพชร
ตอนปลาแดกข้าค้อนมาไหวนี่
สองแตกด้วยได้โจมออกไปกลางทางแล้วโจมง่ายเด้
เออจกไงได้เจ้
เออแต่ว่ายังมือเศร้ามาบ่เห็นเด้
คนเอา <laughs>
แต่หลังแม็กมันค้าน ค้านรอหนาคืออะ ด้านเพิ่งแตก
อันเดี๋ยว
ผมเคยได้กินด้วยเตาใหญ่สิ
มันต้องเอาพร้อมดิ
แต่บ่ได้ขา
ตื่นมาเช้ามาบ่เห็นหรอก
ไป
รถต่ำ
ตามแล้วเดือนนาว่าได้ต้องถอยหลังออกมันค่อยออกให้ได้
อืมตัวใหญ่บ่นตัวข่อยเอามานี่บ่
เนาะ
อืมอืมว่าว่าเนี่ย
ด้าน
บ่แม่นนี่หลายตัวดิ
ตัวจอยอุ้ม
ด้านเทิงได้แตกโอ้ย
จอยอุ้มอยู่บ้าน จำตอนเนี่ยตอนแล้ว นั่ง คุ้มแล้วแล้ว
พอไปไกลก็รู้ว่า
ให้หมด
อ๋อ
มันเต่าเนาะ
หาเลขบ่พอก็ไป
ว่า
ตัวใหญ่ตัวหนึ่งจะกินไป
เขาเลยไปสั่งไหมพ่อปอม
โอ้น้ำมีใครบ่
ลบบ่ได้
นี่
เขาไปสั่งเลยที่เบ็ดโลเขาซื้อที่เบ็ดนี่จ้ะ
นวดนวดสุดน่ะ
อืม
ไปตั้งข่อยมากกินแต่น้ำเพียงสุด
เอาอีกคนละเป็ก
บ่บ่เลยเอาเลย
โอ้ ย
เอาจ้ะ
โอ้ ขากันทั้งอ้อมต้นเนี่ย
อืมถ้าปลอมน่าจังของกันนะ
วันนี้อะไรไหมพ่อ
นะ
ปลอมขึ้นเหรอ
เอาเลย
มันแดดมันแดด
ไปหาเลขจุดตัวเต่าบ่พอวะ
เพราะว่า เดี๋ยวผมยังบ่รอบสามรอบ
อืมเออ
โอ้ยเนาะ
ดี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 
ไปหาเลขจุดตัวเต่าบ่พอวะบัดเอาเอาเต่าไปสั่งมาแม่ท้อง
อืม
มันสั่งได้สิบเอ็ดโลป่ะ
ซื้อเลย
ซื้อที่เบ็ดถือจำไหมมึงเอาไปมึงเมา
ต้นโดนป่ะน่ะ
ที่เบ็ด ที่เบ็ดไฮโล
เออนั่นแหละตอนนั้นอย่ายกทางดอนเหรอ คือกิโลเลยเหรอมันน่ะว่าว่า หาเหล็กว่าพอเนาะ
อืม
ถึงเราจะอยู่กับน้องก็จริงผมก็ลมนับถือก็ยังเด้ไปหาปลาเจ้าเดียว
น้ำเราคือบ่กินบักเขือแซ่บแซ่บ
มากินยังไงหลายอย่าง
บักเขือหนึ่งแซ่บ
แซ่บอยู่ก่อนกินด้วยขางฟัง
อืม
จี้กินสิกระแซ่บดิ
ว้า
เฮ็ดแก้วขึ้นบองก็แดกขึ้น กินได้ไฟออกมากินนี่ก็แซ่บได้อยู่กันอยู่ข้าง
แต่ขนาดบ่ทันนี่เป็นเป็นมือแท้ๆเลยแต่ผมไปใส่อัน อยู่หนองกู มีแต่ผู้สาวไปนั่งเบิ่งอยู่เนาะเขาก็นั่งเบิ่งอยู่หม่องผมใส่นมก็เป็นแท่นดีเนาะ
อ่า
มันเป็นบันไดน้องนี่ป่ะ
อืม
มื้อนั้นเพิ่นเพิ่นไปอั่นทกปลาโด
<laughs>
ปลาโดดึงเบ็ดเพิ่นลงน้ำเพิ่นเอาบ่ได้
อืม อืม
ไปพร้อมได้ไปหาซอย
ว่ามันดึงขั้นเบ็ดไปได้มันเนี่ย
อืม
มันเอาไปเลย
ถือความกันสองตัว
หลายตัวตามจ้ะ
เออ
มันถือความกันสองตัวแต่ขั้นหนึ่งอยู่ขั้นหนึ่งมันก็แก่ลงน้ำเลยเหรอ
คือว่าตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งมันเปลี่ยนตัวหนึ่งมันเป็นโรค
มันมันพิการ
มันบ่แม่นพิการ
มันแข็งแรง
มันกินเบ็ดเขาเขาตีวันนี้มัน ตาเสียข้างหนึ่ง
อืม
ตัวหนึ่งมันเป็นโรคก็เห็นอยู่มันว่าเห็นน้องไป
เขาคือเบิ่งตลอดนะ
อืม ตามพิการ
เราไม่ได้
ได้สามตัวอยู่ตัวหนึ่งมันเป็นโรค
อืมเขาเบิ่งตลอดดิมึง
แต่ว่าทำไมน้องเปียล่ะน้องเปียมันป้าบ่จักดอกนะ
โอ้ยอยากกัดกันได้กูเด้อผมฮะ
เพิ่นว่าเพิ่นอยู่บ้านสงเปีย
อืมไม่จักหรอก
เพิ่นว่าเพิ่นมาเป็นเขยบ้านนี้
เราก็บอกว่าฟังก็ว่า บ่จักดอกนะ
ผมก็ว่ามันเขาเจ้าอยู่ในเมืองหมดดิ
มันหลาย
ก็ว่าอยู่ในเมืองแหละก็เลยบ่
<coughs>
เขาบ่อยู่บ้าน
แม่นผม ผมอยู่บ้านสงเปือยว่าซั่นแล้วว่า
เจ้าเพิ่นก็นิสัยใจคอดีดีหรอก
อ้ายสิว่าไปถาม
อืม
บักสังกินได้บ่ละมื้อไปว่าคักๆเลย
นั่นน่ะ
กับเมียน่ะเออ
อืม
ว่าผมมาอยู่น้องเปียแล้วผมไปผมบ่อยู่อยู่นี่ผม เมียน้องเปีย
เศร้าๆสิพ่อใหญ่เนี่ย
แต่ว่าเราตีเบ็ดหมานเด้ทำไหนทำหนึ่งนี่สู่เราบ่ได้เด้
เราเลี้ยงเต้าใส่บุญคู่แล้ว
เดี๋ยวนี้ โอ้ ย
เอาขาถึงก็พาหมากัด
แต่แม่นนายพวนมาตองตะขากล้อง
เนาะ พยานมันขาบกันใส่ขาข่อยเอาขาขึ้นก่อน
ฟังอยู่บัด
กินปลาพานกินตะไคร้เดือน
บ่แม่นบ่แม่นกินแต่ไข่บ่ เริ่มต้นกินไข่มันก่อนนี่
อืม
เอามาเยอะตัวนี้มันเพียงสุด
เนี่ยตัวยังไงเนี่ยไปสุก
บ่พอปลอมกินอยู่
บ่
บ่แล้วกินตัวน้อยเนี่ยตัวยังไงไปไปไง
ครับตาดำไหมเนาะ
เอาตัวนี้เดี๋ยวเอาใส่ขาตัวดำไม่สิ
มี
นี่
เออขอบคุณค่ะ
กินแน่ปลาน่ะนะ
กินอยู่
เอา
ว้า ไม่ท้องกินเนี่ย
ไปกินตะไคร้มันเดี๋ยวตะไคร้ก็บ่ทันได้กินเบิดอยู่ตัวหนึ่ง
ย่างต่างเขาข้อเลย
บัดนี้เขาไปตึกแหเขาสิบ่เอาปลาเขาสิเอาตะไคร้ที่บาด
แม่
คัน
เอาตัวไปในหันตัว
มันไม่ได้พ่อ
โตทีมเราฮีตัวตะไคร้แล้ว
มันผิดกู้ดิพ่อ ท่านเดียวไปเอาไข่มันออกเอาแต่แม่มาดิมันแพ้
เออ
เราจะไข่มามันก็บ่ได้แพ้ตัวเนาะ
พอเห็นท่านสิครับพี่น้อง เอามากับบ่กินตัวไหม
เอาแต่ไข่มาก็บ่ได้แพ้ตัวเนาะ ทำเป็นนักมวยผิดกติกาเหรอ บีบไข่มันออกก็ตั้งโตแม่มาตอนมันไปแพ้
หยอกน้องของมันจริง ที่ตัวเราคือยังไงเขา หน้าเริ่ม แล้วกับบ่ได้กินกับน้ำเราบ่เคยลงเสียเนาะเราติดแต่เบ็ดสิเนาะ เราย่านน้ำลึกเสียตายน้ำปะนะ
หลายแล้วไหวไปไหวไปปล่อยมันกลับมาไหวข่อยขอบคุณหลา
คนบ่นั่นแหล้วพ่อ
ยๆยาย
แล้วบางคนทินน่ะแล้วก็ย่านตัวเนาะ
ฮะ คนต่างกินมันบ่จักที่บางไหน
อืมงาน
อืม
เลือกไอ้ตื่น
แล้วว่าเฮียนเล่าอยู่ข้างแท่งน้ำ แท่งน้ำประปาแล้วว่า
แข่งน้ำประปากับพุทธดอนพุตา ไปทางดอนพุตา
แม่แม่เคยไปทางนั้นจักเที่ยบ่ปะนะบ่ซั่นดอก
ดอนพุตา ออกไปหาบ้านเราหน่อยพุ่น
บ้านแม่ก็อยู่รอกันซื่อๆเดะแต่ว่าคนบ้านสงเปียแม่ก็บ่ค่อย
อืม
อืม
รู้จักข้อยเลยว่าจั่งซี้
มันต้องเปลี่ยนหามุตามัน
อันคนบ่เคยลงแม่น้ำเบิ้นหนองมีเพียงเอือกเพียงหัวเขาเขาเจ้าก็บ่กล้าไปนี่เนาะ
แม่น
เขาย่านนี่เนาะแม่นเฮาเฮาไปเฮาก็ย่านเด้อแม่นเฮาไปเฮาก็ย่าน
เฮาเฮาเฮาก็คือกัน จังผมไปอ่างน้องแสงนี่ผมก็ผมก็คือกันดิ
อือ
แล้วกันคนพื้นที่เขาเจ้าก็รู้เคยหาอยู่หากินบ่ล่ะ
มันบางทีมันยางเท้าหาได้แล้วกันเบ็ดเทียบมัน
อืม แม่น เจ้าว่าแปลกด้วย เรามาหม่องผมได้ดิ
เราลงอยู่แต่ว่าเราบ่พ้อ
อืม
บัดนี้พ่อเอฟปอมสิไปเราไปไหว้ยาพ่อปู่ก่อนเรากล่าวไปบอกเจ้าที่ก่อน
ตอนนั้น ตอนนั้น ปลาดึงเบ็ดแล้วแล้วนอนหลับบ่
บ่
มันดึงพร้อมกันสองตัว
เราไปเอาตัวหนึ่งยกองศา
มันถือเทียเดียวสองตัวสองคัน
โอ้ กลับมาขั้นนี้ไปแล้ว
เราเลยไป
เออ
เนี่ยเบ็ดมันบ่ได้ฝังหลักเนาะมันเมื่อไว้ซิเนาะ
เออ อืม
กระโดมแห้งเรียกกระโดม
ว่างอยู่ได้
ไม่ยินดีจัง
จ้างกี่ได้เอาเบ็ดเกี่ยวไว้ยังไง
เจ้า
บ่นเปิดงานแล้วติเห็น
เขาเนาะ
อืม
บ่คิดว่ามันจะกินไว้ปานนั้นแล้ว
เมื่อเกิดปลามาดิปลา
พร้อมกันสองตัวเลยไหมสองคันเลยไหม
น้ำมันน้ำมันหน่อยพอปึ้งมาเด้ น้ำมันหน่อยมันมีหม่องหันเลิกก็โม
มันไปขวน
ปลาดูมันมาอยู่หม่องเลิกมันขอนอยู่หั่น
มันไปขวนมองเดียวผมบ่กล้าไปใส่ดังกันย้อนมันอยู่หั่นเด้อนี่
ย้อนเงี้ยลงไปซ้ำถือปากมันน่ะบัดนี้ มันกินตัว
ปลาดุกมีแต่ตัวละปนขึ้นไหม
แม่น
ว่า
กินเบิดเครื่องหนึ่งตัวนั้น
ปลามันขอนเนาะ
เนี่ย
อืมกินเบิดเครื่องหนึ่ง
คือว่าเฮาก็ต้อง
ความว่าความห้า
เบิ่ง
ห้าแบบไฟเขาน้ำหมกจับ
<coughs> บ่ <coughs> บ่ผมบ่เว้ย
น้ำหมกจับทางหลาย
บ่เอา
เอาแต่ความอยู่เด่นนี่
ตอนมันแดดมันแดด
ผู้ใดเป็นจุดแต่
เพราะว่า
บ๊ายบาย
เช้าแท้
มันคือพญาสุกเด้
ฮะ
หมู่ใดเพิ่นถวยแล้วนั่นแหล้ว
คือจุดแต่เช้าเดี๋ยวมึง
เพิ่นบ่เพิ่นบ่ถ่าย
เฮาก็ลิตวน
มันเปิดงานตอนนี้มันเปิดงาน
แห่นะเพิ่นบ่แห่เพิ่นเอาเข้าไปถวยเลย
ผมก็
มื้อเช้ามื้อนึงมันแบกไว้ถ้วยสามสี่บัง
ลิตวนเพิ่นนั่นล่ะเพิ่น อ้าวผมจะได้เบ็ดผมผมจะได้เบ็ดมา
เพิ่นบ่แห่เพิ่นสวยเลยก็ได้ยังไงปึ้งสวยแล้วเพิ่นก็เอาไปจูดเลยจังซี่นะ
ก็เลยว่าให้ถ่ายอยู่นี่เด้อเดี๋ยวผมไปผัดผ่าไปเดี๋ยวผมจะมาหาซอยเพิ่น
จับจูดได้แล้วพอฟัง
ได้ได้ได้บ่อย
ได้
ได้
ไปแห่ล่าเขาจูดเขา
ปลากันยัง
เขาไม่ได้มัดเตียเขาคมยืนคมหัวมันไว้ดิ คือไปนั่งคมหัวอีกจูดแล้วกับคมมันได้กับปล่อยฮะ
มันไปของบ่
มันบ่ของเลย
บ่
มันลอย
มันมันลงไปซื้อหมองอันละกันที่เห็นเขาเจ้าอันป้าปา
มันมันของมันก็ต้องไปของอยู่เล็กๆบ่ปึ้งมาว่า
วิไลนี่ล่ะ
อืม
มันปลานี่มันแห้ง
มันมีอัน
มันขาดแล้วมันขาดมันเดือดแลน
มันมีแหน
อืม
เลยเห็นไหม
มันมีแหน
เนี่ยพันแหน่
มันไปพันแหน
แม่ง แลนแล้วจะมันจะของใส่กระซางมันเดี๋ยวพอมันหนีตายเนาะ
เอาไปไงบ้าง
เพิ่นก็ไป
ตัวใหญ่ว่าปลาตัวใหญ่ว่าปลาโด
ไง
ไงอยู่ดิบ่มันสองโลอยู่ติเนาะพ่อใหญ่
รับสามบ่สอง สองโลขึ้นละ
อืม
สองกว่าพุ่นน่ะ
ตัวใหญ่อยู่
เห็นเอาขึ้นมาอยู่ไหม ซ้ำดีเคียงผมนะ
ก็เลยไปว่าเพิ่นลงน้ำมาเลยว่า คันเบ็ดมันก็สลาพุ่นเนาะ เลยขอโทษ เจ้าที่เจ้าทางเฮาเลยว่าปางกูเฮานั่นล่ะ
ซึ่งมันไก่บุญแล้วนะ
เพิ่นก็มาหาอยู่หากินเด้อซั่นว่า
โอ้ยเอามือกูน้องนะ ไม่ต้องมือข่อย
ได้
สามมันถอนที่ตนมันอยู่
ลบหลู่บุญคุณบ่ได้มาฆ่ามาฟันมาแทงอิหยังนั่นดอก
ว่าจะมันมีโอกาสยางเลย
ให้ลูกหลานหาเห็นเธอเด้อเป็นเบ็ดเป็นหยังเพิ่นก็ได้ซั่นดอกคันตัวใดกินก็จังได้ตัวใดบ่กินก็บ่ฮู้ก็บ่ได้ บังคับกันซั่นดอกว่าข่อยลงไปท่านบ่เข้าลุงข่อยได้หอยจูบสองหัวก็ไปพ้อเลย
ไปตรงนี้
แล้วหาสองเที่ยวดิ เอ๊ะแปลกขนาดแล้วพ่อกันไล่จับขึ้นเอ้า
เราสิไปประทันหอดหมองหัน
ฮอดแล้วไปตั้งตอนแรกก่อนข่อยนุ่งผ้าขาวพุ่น เราจึงถอยไปพุ่นนี่พุ่น
ว่ากันเอายางขวางหน้าขวางหลังมันสิของไม่สิของเสียบเบ็ดเองหรอก
ไกล ปุ่มบ่ได้คลองเลย
มันบ่
คลองคันเลย
เรามัน มันดึงไปมันก็ต้องยาวอยู่แล้วเนาะ
เพียงเอิกเนี่ย
ยังไง
นั่นเพียงนี้
น้ำเพียงเอิก
บ้านเลิกอยู่เด่นน่ะ
เอาปลามันก็มาอยู่บวกนี่แหละมันมีบวกเรือบวกหันบางเดียวเนาะ
เอาครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ กินข้าวอิ่มแล้วเฮาสิไป ทางกูทางหยังก็จังคอยติดตามกันหนึ่งเด้อครับ ก็สำหรับคลิปนี้ ขึ้นถามมาเกิดหรือว่าพ่อปอม เฮาก็สิพาพี่พาน้องไปพอสุกไม่เมื่อเพิ่นก็มากินข้าวกินน้ำกันแบกของไฟซอยกันเด้อพ่อเอ้ย ผมมีสองบาร์ใหญ่ใหญ่แบกกันทั้งสองบาร์ไถว่างบาร์นึงนะ
แล้วผู้ใดซื้อมาหลายก็แบกผู้เดียวตัว
อ่าครับผมจะเด็ด เอาเข้ามาสวัสดีจากพี่จากน้องกันเด้อครับสวัสดีครับ